สวัสดีจ้าเพื่อนๆ พาน้องหมามาเดินเล่น สักหน่อย อืม อันนี้ก็เป็น บ่อนซักผ้า เห็นไหม นี่ พาน้องหมาเดินเล่นสักหน่อย จะได้คลายเครียด อยู่แต่ในบ้านมันเครียด เห็นไหม เห็นไหม หมุนแล้วก็หมุนอีก หมุนแล้วก็หมุนอีก โอ้ย อย่าว่ากันเด้อจ้า พามาเดินเล่น มันไม่ใช่ทำแต่งานนะเนาะเพื่อนๆ ชีวิตมันก็ต้องเดินเล่นเบิ่งอะไรเบิ่งเนาะ น้องหมาเขาก็ต้องการความ เป็นอิสระของเขาด้วย มา คลิปสั้นเด้อเพื่อนๆ ช่วยดูสักหน่อย คลิปสั้นสั้นสั้น เพราะว่าตุ๊กลองทำคลิปยาวแล้วไม่มีเพื่อนดู มันก็เลยต้องเป็นคลิปสั้นเท่านั้น ก็ ตอนนี้ก็จะเข้ามาอยู่ใกล้โบสถ์แล้วเด้อจ้ะ อืม อย่ากลัวนะ ไม่มีผีนะ ตรงนี้ก็จะเป็น อ่ะ ได้ยินเสียงไหม โบสถ์เขาก็จะมี ไฟอยู่ตรงนู้นเนาะ เห็นไฟไหม นี่แหละพี่น้อง ถึงตุ๊กจะมาอยู่เมืองนอกเนาะ ตุ๊กก็ไม่ทิ้งการเป็น ชีวิตบ้านๆ อืม พาน้องหมามาเดินทำธุระของเขาเนาะ ก็ โสดอยู่นะเพื่อมีคนจอง รอก่อน พาน้องหมามาเดินเล่น มา ใครอยากมาเดินเล่นกับตุ๊กอากาศดีมาก วันนี้อากาศดีมาก ตรงนี้ก็จะเป็นโบสถ์ด้วยจ้ะ โบสถ์ อุ้ยอ้วนน่ะ รู้สึกว่าอ้วน แต่ก็ไม่เป็นอะไรดอก กินข้าวได้ เห็นไหม ในสวนตุ๊กมืดไปหมดเลย นู่นบนสวนนะจ้ะ มันมืดแล้ว ปลูกผักก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ปลูกต่อ โอ้ย ต้องฉี่ต้องเยี่ยวแบบ อื้อหือ มา รถเยอะนะจ๊ะ วันนี้รถจะเยอะหน่อยเพราะว่าในในตัวอำเภอ ในตัวอำเภอมีมีงาน แต่ตุ๊กไม่ไป ตุ๊กไม่ชอบคนเยอะวุ่นวาย แต่อยากไปถ่ายคลิปอยู่เหมือนกันแหละ แต่คนเยอะวุ่นวายเดี๋ยว สมองเสื่อมสมองไม่ดี โอเคจ้ะเพื่อนๆ ก็คลิปสั้น เอาแค่นี้พอเนาะ บ๊ายบายจ้า ขอบคุณที่ชมคลิปนะคะ ถึงมันจะมืดแล้ว แต่ก็ขอบคุณที่ชมคลิปเหมือนกันนะจ้า ชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดไลค์ ไม่ขอให้กดแชร์เพราะว่ามันไม่มีใครกดอยู่แล้ว รักทุกคนจ้า subscribe